สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอีมิเนนอีมิเนนเย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลก
สนามเป้านิวส์มิติใหม่ข่าวสารผ่านมือถือ พิมพ์ โอ เอ็ม ส่งมาที่ สี่ห้าห้าสองศูนย์ศูนย์หก ค่าบริการเพียง ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน
เด็กสมาธิสั้นแล้วก็ออทิสติกนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยวิธีบำบัดด้วยการกล่อมเกลาจิตใต้สำนึกพูดง่ายๆก็คือการสะกดจิตนะครับกับดรชนาทิพย์สิริปัญญาวงศ์ประธานชมรมนักสะกดจิตแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
รักษายังไงฮะ สมาธิสั้นออทิสติกแล้วเอาสะกดจิตเข้าไปช่วยนะฮะ
คือเด็กกลุ่มนี้ ลักษณะง่ายๆคือเหมือนคนกระวนกระวายอ่ะนะฮะถ้าเราเอาเครื่องสแกนคลื่นสมองมาสแกนเราจะเห็นว่าคลื่นสมองเขามีความถี่สูงทำยังไงให้เขาลดความกระวนกระวายลงนะในทางการแพทย์เขาก็ให้ยานะให้ยาเพื่อทำให้ลดความกระวนกระวายแต่ปัญหาคือเมื่อยาหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยความกระวนกระวายก็กลับมา เราก็เลยต้องใช้วิธีที่จะทำให้ลดความกระวนกระวายโดยถาวร
อืม
นะฮะการกล่อมเกลาจิตใต้สำนึกก็จะไปช่วยในเรื่องนั้นเพราะว่าการกล่อมเกลาจิตใต้สำนึกหลักการของมันก็คือการไปลดความถี่ของคลื่นสมอง
ค่ะ
อืมก็คือการสะกดจิตแต่อาจารย์ใช้คำว่ากล่อมเกลาจิตใต้สำนึก
ถูกต้อง จะได้ฟังดูอ่อนโยนขึ้น
อืม
คือฟังว่าสะกดจิตมันดูน่ากลัวไงไม่รู้นะ
ใช่ใช่
อ่าถูกต้อง
แล้ววิธีการจะเหมือนกับที่เคยเห็นในหนังไหมคะ เอานาฬิกามาแกว่งแบบนี้
ประมาณนั้น
ค่ะ
วิธี
อืม
นะฮะ
การจริงๆเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอน
วิธีการเนี่ยคือทำไมเขาต้องเอานาฬิกามาแกว่งแกว่งเพื่อให้รู้สึกเคลิบเคลิ้ม
อืม
นะเพราะว่าคนทั่วไปเวลามองตามนาฬิกาแล้วเนี่ยใจเขาจะตามนาฬิกาไปแล้วก็บอกให้หลับหลับ
ค่ะ
หลับเลย
อ๋ออย่างนั้นเลย
อะไรประมาณอย่างนั้นลอง
ค่ะ
นะฮะพอเสร็จแล้วนี่ก็แปลว่าอะไรในสภาวะอย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าปราศจากการ ซ่าน
อืม
พอไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยจะเหมือนสภาวะมีสมาธิอยู่ในระดับหนึ่งเราก็จะให้ข้อมูลกับจิตใต้สำนึก
อืม
ครับ
นะคนนั้นก็จะเปลี่ยนตัวเองได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ
นี่อะไรฮะอาจารย์
นะ อันนี้ผมเดี๋ยวนี้ใช้ เราใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาเครื่องมือขึ้นมาปรากฏว่าในในพุทธศาสนาพระที่นิกายอื่นๆใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ย สงบได้ไว
อืม
ค่ะ
แล้วอาจารย์ทำอะไรอยู่ฮะ
นะฮะ อันนี้ผมก็แกว่ง นะบาทพระอันนี้เนี่ยให้เกิดคลื่นเสียงที่ทำให้คลื่นสมองเนี่ยมีความถี่ต่ำลง
ครับ
อืม
ผมเห็นอาจารย์ทำเสียงกับระฆังแล้วก็มีการพูดไปด้วยอาจารย์พูดอะไรฮะ
ครับ พูดก็พูดบอกว่านับจากวันนี้จิตใจเราสงบมากขึ้น
ค่ะ
เรามีจิตใจสงบร่าเริงแจ่มใสสำหรับเด็กสมาธิสั้นนี่เราก็บอกว่า
อืมครับ
เป็นเด็กที่มีจิตใจสงบมากขึ้นฟังคำสั่งได้ดีขึ้นควบคุมตัวเองได้มากขึ้น
ค่ะ อืม
ทำซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตามนั้น
ค่ะ อืม
อย่างเร็ว
ค่ะ คือปัญหาของน้องๆ คือน้องๆขาดสมาธิ อาจารย์เข้าไปเติมสมาธิให้เขา
ครับ ถูกต้อง เดิมเขาอาจจะบอกว่าอ้าวนั่งสมาธิสิอะไรอย่างเงี้ยแต่การนั่งสมาธินี่มันมันมีปัญหาหลายอย่างนะอย่างที่เรารู้กันบางทีมันมันเหมือนกับว่าแหมต้องนั่งเกร็งท้องขมิบก้นอย่างนี้เนี่ยบางทีเด็กมันเหนื่อยนั่งได้สักประมาณสิบนาทีก็ไม่เอาแล้วไม่สนุกแล้วแต่กระบวนการนี้นี่เราเหมือนเราเหมือนมีคนไปพูดปลอบโยนด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนว่าสบายมีความสุขนะเป็นเด็กดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราพูดอย่างนี้บ่อยๆซ้ำๆนานเกินสิบห้านาที
อืม
เขาก็จะมีความสงบลงมากขึ้นมากขึ้น
อืมเข้าไปกล่อมเกลาจิตใต้สำนึกต่อครั้งกี่นาทีครับอาจารย์
เฉลี่ยประมาณต้องสิบห้านาทีขึ้น
สิบห้านาทีขึ้นไปถ้ามีเวลามากก็นานหน่อย
ยิ่งดี
อืม
อืม
ยิ่งดี
ทุกวันไหมคะ
ทุกวันยิ่งดี
ค่ะ
นานไหมครับกว่าจะเห็นผล
นะฮะ เอ่อถ้าทุกวันนะฮะถ้าทุกวันนะไม่เกินสิบห้าวันนี่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย
อืม คือจะเริ่มนิ่งขึ้น
เด็กจะสงบจะไม่โวกเวกโวยวายจะไม่โยเยนะจะไม่หงุดหงิดง่ายจะไม่ขี้โมโห
ค่ะ อืม
นะและเมื่อเด็กเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าความกระวนกระวายเขาลดลงเวลานั่งในห้องเรียนเขาจะ ฟัง ครูสอนได้เข้าใจมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับนี่เราเห็นภาพตอนอาจารย์กล่อมเกลาจิตใต้สำนึกแล้วทีมงานบุษบาบานเช้านะครับก็ได้ไปที่สถาบันของอาจารย์แล้วก็ไป
ค่ะ
ไปดูการรักษา
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามีเสียงของน้องที่ไป
เข้า
เข้ารับ
ทำการรักษา
รับการรักษา
การรักษาแล้วค่ะ
ครับ
อืมครับว่ารักษาแล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
น้องกิฟก่อนหน้าที่จะมารักษากับอาจารย์นะครับ น้องกิฟเป็นยังไงบ้าง
ก็ เล่นไม่มีสมาธิ
เล่นตอนไหนบ้างครับ
ทุกเวลา
ทุกเวลาเลย
เล่นตลอด
เวลาเรียนนะครับ
ก็เล่น
ก็เล่นเหมือนกัน แล้วพอเวลาหลังจากที่เรามาได้พูดคุยกับอาจารย์ได้มาทำกิจกรรมกับอาจารย์ กลับไปแล้วเป็นยังไง
ไม่ค่อยเล่นแล้วเลิกเล่น ก็เรียน เรียนอย่างเดียว
เมื่อกี้น้องกิฟบอกว่าพอหลังจากที่เข้ามารักษาแล้วเนี่ย น้องกิฟ เปลี่ยนไปไหมครับ
เรียนค่ะ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
คือ บอกอะไรเขาก็เชื่ออย่างนี้นะคะบอกให้ทำอะไรให้ทำงานบ้านให้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยเขาก็ทำ คล้ายๆว่านอนสอนง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
ไม่สนใจให้ทำการบ้านก็ไม่ทำให้ซักผ้าก็ไม่ซักแช่ไว้เป็นอาทิตย์ ไม่เอา แม้แต่กินอาหารเนี่ยไม่อยากกินละ
แล้วที่บอกว่าชอบเล่นล่ะครับ
เล่นไปทั่วเล่นเล่นเกมเล่นเล่นของเล่นก็เล่นเล่นหน้าตีอ่ะเล่นเหมือนเด็กๆน่ารำคาญอย่างเงี้ย
มีความหวังไหมครับว่าน้องจะดีขึ้นจริง
มีค่ะเดี๋ยวฉันมีความหวังถึงได้มาซ้ำอีกนี่ไงฮะ คือระยะแรกเราก็ไม่คิดอะไรน่ะได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีแล้วก็คิดอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วก็ได้สักสามสิบแล้วอย่างเงี้ย
ทำไมเราไม่ไปรักษาหมอแผนปัจจุบันล่ะครับ
เขาไม่ได้ป่วย
ได้พูดดำรงมีมาเพราะแกรู้เรื่องนั้น
เขาไม่ได้ป่วย
เออ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้า
เขาไปเช็คแล้วเขาไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ติดเล่นชอบเล่นฟุ้งซ่านอ่ะถ้าตามหลักธรรมะก็ว่าฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยก็ต้องรักษาทางจิต
นั่นก็เป็นน้องแล้วก็คุณย่า
ครับ
ที่คุณย่าพาน้องกิฟมารักษา
ครับ
เขาเป็นอะไรคะน้องกิฟเนี่ย
คือน้องกิฟเนี่ยเขา คือพฤติกรรมเขาเหมือนเด็กเนี่ย
อืม
ยังเล่นเป็นเด็กๆอยู่ยังมีวุฒิภาวะเหมือน
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
เด็กๆเรียนหนังสือไม่ได้สิบแปดแล้วนะ
อืม
สิบแปดแล้วนะแต่ว่าพฤติกรรมยังเหมือนเด็กสิบเอ็ด
ค่ะ
สิบสองอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็มีค่ะยังเล่นเหมือนเด็ก
นะ อย่างนี้ก็ต้องมาบำบัด พฤติพฤติกรรมยังเหมือนเด็กไปวันๆหนึ่งผู้ใหญ่บอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำให้ไม่ให้ความร่วมมือใครไม่ให้ความช่วยเหลือใครไปโรงเรียนก็เรียนไปอย่างนั้นอย่างนั้นเองคาบเส้นคาบเส้นคาบเส้นครูก็
แล้วเป็นไง
ง่ายๆถีบให้จบๆไปอย่างนั้นเอง
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่เขาก็มองว่าตายแล้วถ้าปล่อยอย่างนี้นี่ในอนาคตจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหาทำยังไงให้เป็นคนที่สงบ นะมีความรับผิดชอบในตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ใช้การกล่อมเกลาจิตใต้สำนึกให้เขาสงบเพราะว่าทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ใจเขาไม่นิ่ง
ค่ะ
ถ้าจำให้ทำใจให้นิ่งทำใจให้สงบเนี่ย
อืม
จะรับฟังมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นควบคุมตัวเองได้มากขึ้นและมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ
อืม
กรณีของน้องกิฟใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
นั่นเพิ่งมาหนเดียวนะ
ครั้งเดียวเห็นผล
เพิ่งมาหนเดียว
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราจะสะกดจิตตัวเองได้ไหมคะอาจารย์
ได้
ได้เหมือนกันแต่สงสัยต้องคุยกันครั้งหน้าแล้วล่ะเพราะเวลาหมดแล้วฮะอาจารย์อาจารย์สุดท้ายอยากให้ฝากว่าบุคคลกลุ่มไหนที่สามารถมารับการบำบัดด้วยการสะกดจิตได้บ้างครับ
อืม นี่นะครับหลับยากเครียดง่ายขี้โมโหใจร้อนชอบกดดันตัวเองชอบคาดหวังคนอื่นตื่นเต้นเสมอวิตกตลอดเวลาท้อแท้หดหู่สมาธิไม่ดีจริงจังมากเกินไปเจ้ากี้เจ้าการเจ้าหลักการ
เสียงใครร่ายมนต์อะไรคะแต่เช้า
จากวันนี้เป็นต้นไป
อย่าเพิ่งตาย
เรามีจิตใจ
ใครจุดก่อน
อ๋อ
มั่นคง
นู่นค่ะทางนู้นอาจารย์ชนะทิพย์สวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคผมก็นึกว่าเสียงอะไรสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็นึกว่าใครทำอะไรแล้วผมต้องแบบตัวแข็งแบบอ้ออ้ออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
อาจารย์ได้มนต์อะไรคะแต่เช้าเลย
อ่า เดี๋ยวขอจบตรงนี้ก่อน
ค่ะ เอาเลยค่ะ
มันต้องจบอย่างนี้
อ๋อ
สะกดจิตท่านผู้ชมทางบ้านไปด้วย
ค่ะ
อาจารย์เคาะเสียงนี่หมายความว่ากำลังสะกดจิตอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วคนคนนู้นเขาเป็นอะไรครับ
คนนู้นก็อยากที่จะมีจิตใจมั่นคงผ่อนคลายปล่อยวางมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
เหรอครับเมื่อกี้ที่อาจารย์ส่งเสียงแล้วก็สะกดจิตนี่กำลังสะกดจิตเขาอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วเขาจะตื่นจากภวังค์ไหมคะเนี่ย
ก็เรียกให้ตื่นได้ครับนับถึงสามลืม
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ให้เขานอนอย่างนั้นแหละครับ
โอเค
เดี๋ยวเราคุยกันสามคนครับอาจารย์ อาจารย์ปลุกอาจารย์ปลุก
ลงดีกว่า
หนึ่งสองสามลืมตาขึ้น นี
อ๋อ
่
ย
เป็นไงเป็นไง
รู้สึกลดอาการป่วงของตนเองไปเลยทีเดียว
รู้สึกว่าอาจารย์เพิ่งหมุนไปรอบเดียวเองนะ
เออ
แหม
ดีขึ้นเลย
เอาเอารางวัลตุ๊กตาทองไปเลย
เอามาดิ
อาจารย์ชนาธิปปัญญาวงศ์นะครับประธานชมรมนักสะกดจิตแห่งประเทศไทยวันนี้มาคุยเรื่องสะกดจิต
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ับ
ะค่ะ
รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าอย่างน้อยได้ยินแค่วนๆอยู่สองรอบแต่ว่ามันรู้สึกสงบลงนิดนึงแต่ว่าที่หนวกหูมากเลยเนี่ยคือเมื่อกี้สองคนข้างหลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็โหวกเวกโวยวายมาตรงเนี้ย
ค่ะ จุกจิกจุกจิกจุกจิก
เนอะ
นี่ขนาดเขาไม่ได้ยินนะนั่งหลับตาพลิ้มเลยแหม
จุกจิก ค่ะ
ถามอาจารย์ดีกว่าครับ
เราไปกวนสมาธิค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องสะกดจิตหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นไสยศาสตร์เป็น
อืม
ฮะ
ศาสตร์ที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าอยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้ก่อนเลยครับอาจารย์
ครับ ฮะ คืองี้ เอาง่ายๆนะฮะ ไป พิมพ์ในอินเทอร์เน็ตเลย
ค่ะ
ไปพิมพ์ในเว็บไซต์กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขหาคำว่าสะกดจิต เดี๋ยวนี้เป็น แพทย์ทางเลือก ที่ใช้กันเยอะถ้าเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
พิมพ์ถาม ใน Google ก็ได้
อืม
Hypnosis โอ้ยมีข้อมูลเป็นล้านเลย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาสอนการสะกดจิตเป็น ปริญญาตรีโทแล้วด้วยซ้ำไปต่างประเทศที่อเมริกา
มีหลักสูตรการเรียนเลยเหรอคะ
ที่แคนาดา ที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษเป็นหลักสูตรเป็นเรื่องเป็นราวครับตอนนี้
อืม
ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ
ไม่ใช่แล้วหลุดไปจากเรื่องนั้นนานมากแล้ว
ค่ะ
แล้วมีงานวิจัยไหมครับว่าการสะกดจิตสามารถบำบัดอาการต่างๆได้
มีครับ หลับยากเครียดง่ายขี้โมโหใจร้อนชอบกดดันตัวเองชอบคาดหวังคนอื่นตื่นเต้นเสมอวิตกตลอดเวลาท้อแท้หดหู่สมาธิไม่ดีจริงเกินไปเจ้ากี้เจ้าการเจ้าหลักการ
ค่ะ
อาฆาตมาดร้ายสุดโต่งกระวนกระวายทุรนทุรายฟูมฟาย ปัญหาทางใจ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างกายด้วย
ค่ะ
อืม
มะเร็ง
ค่ะ
เอดส์
อืมอืม
พาร์กินสัน
โรคร้ายต่าง
งูสวัสด์ภูมิแพ้ มันเกี่ยวเนื่องในกรณีที่ว่าถ้าคนไข้ นะฮะมีสภาวะจิตใจที่ กดดันเครียดทุกข์เศร้าเนี่ยเขาจะยิ่งเป็นมาก
ๆค่ะ
นะฮะหมอก็จะบอกว่าให้ทำใจให้ทำใจถ้าทำได้ก็ดี
อ่า
อืม
ทำไม่ได้ทำไงครับ ทำไม่ได้ก็สะกดจิตสิครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
พอสะกดจิตจิตสงบโดยธรรมชาติจิตสงบจากภายในแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไปกระตุ้นโรคให้มันเป็นมากขึ้น
อืม
อันนี้เป็นหลักการแล้วก็มีงานวิจัยที่ยืนยันได้
มีงานวิจัยที่ยืนยันจากต่างประเทศก็มีเมืองไทยก็มีคนเริ่มทำกันแล้วไปค้นได้
ค่ะ อืมแต่อย่าง
นะฮะ ใน
อืม
โรคอย่างนั้นเนี่ยคือเห็นชัดว่าเป็นมะเร็งเป็นเอดส์อะไรเงี้ยคือรู้ชัดแต่ถ้าอาการป่วยทางจิตใจล่ะคะ
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราป่วยแล้วต้องมาลองสะกดจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวก็สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันมีผลกระทบในชีวิตประจำวันและอย่างบางคนกลัวจิ้งจกจนกระทั่งแบบ
ค่ะ
ไม่กล้าอยู่บ้าน นะบางคนกลัวเข็มฉีดยาจน ขอให้เลือกที่จะรักษาวิธีอื่นก็ได้ยังไงก็ได้ไม่ให้ใช้เข็มฉีดยา
ครับ
นะหรือบางคนเป็นแอร์โฮสเตสกลัวเครื่องบิน
อ้าวค่ะ
คนเป็นหมอกลัวเลือดคนไข้สาดสาดนี่ขออภัยต้องเรียนให้ทราบว่ามีแล้ว
อืมค่ะ
อืม
แพทย์เปิดคลินิกอยู่ กลัวเลือดสาดสาดคนไข้ต้องมาสะกดจิตหมอฟันกลัวคนไข้อ้าปาก
ค่ะ
ทำไมคนไข้ปากเหม็นนะฮะ
เขาเคยเจอแบบอ้าปากแล้วแบบฟันเน่าหมดทั้งปากไงแล้วตกใจไง
อ๋อ ครับอ่าเราเข้าเรื่องวันนี้ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์พูดถึงหลักการสะกดจิตคร่าวๆก็
ปัจจัย
ครับ
คือการทำให้จิตใจอยู่ในภาวะเคลิ้มแล้วก็ป้อนข้อมูลใหม่ๆเข้าไปวันนี้เราคุยเรื่องตัวช่วยเครื่องมือที่จะทำให้จิตใจอยู่ในภาวะเคลิ้มได้
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็นบาตรพระ
ค่ะ
ของทิเบต เดิมจิตเราไม่มีของพวกนี้แหละครับ นะฮะแต่เมื่อเราเรียนรู้ในทฤษฎีเขาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของคลื่นสมอง นะการทำให้คลื่นสมองมีความถี่ต่ำลงก็คือการเปิดจิตใต้สำนึกเปิดจิตใต้สำนึกแล้วให้ข้อมูลกับจิตใต้สำนึกเพราะว่าจิตใต้สำนึกเป็นตัวควบคุมและกระตุ้นนิสัยและพฤติกรรมของคนทุกคน
ค่ะ
การที่เราจะเป็นคนเครียดง่ายขี้โมโหอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคนบอกว่าอย่าโมโหสิ
อืม
นะใจเย็นนะอย่าโมโห
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจค่ะอืม
อ่าเราทำได้ไหม
ยากค่ะ
ยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกทำยังไงให้คนนั้นเปลี่ยนนิสัยตัวเอง
อืม
เดี๋ยวนี้ทำได้แล้วครับขออภัยฮะเมื่อก่อนเราใช้คำว่าสันดอนนั้นขุดได้
อืม
สันดานนั้นขุดไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้สันดานก็ขุดได้ครับด้วยการสะกดจิต
อืม
อืม
ครับผมแล้วแล้วตัวนี้ไปเปิดยังไงครับอาจารย์อธิบายหลักการของ
ครับ อ้าวมันก็ช่วยทำให้คลื่นสมองมีความถี่ต่ำลงอย่างเนี้ย
บาทเนี่ยฮะ
ง่ายๆฟังแล้วกระบวนการ เป็นยี่สิบนาทีขึ้นไปเนี่ย มันจะไปทำให้คลื่นความถี่ในสมองเนี่ยสงบลง
อืม
ทำอย่างต่อเนื่องซ้ำๆคลื่นความถี่สมองของคนนั้นก็จะเปลี่ยน อย่างถาวร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเปลี่ยนอย่างถาวรแล้วก็จะพบว่าคนนั้นเป็นคนอารมณ์ดีจิตใจสงบเยือกเย็นคนที่อารมณ์ดีจิตใจสงบเยือกเย็นก็พร้อมที่จะมีสมาธิพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเป็นคนพูดรู้เรื่องขึ้นอย่างคราวที่แล้วเราพูดเรื่องเด็กสมาธิสั้นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ไปเช็คด้วยเครื่อง อี อี จี นะครับคลื่นสมองเขาถี่
ค่ะ อื
อืม
ม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้วงการแพทย์แก้ปัญหาโดยการให้ทานยาทานยาเพื่อให้สมองสงบลงแต่ยามันมีผล อาจจะมีผลข้างเคียงก็ตามหรือมันมีผลชั่วคราว ยาหมดฤทธิ์แล้วคลื่นสมองก็ถี่ใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใช้อันนี้ทำซ้ำๆต่อเนื่องทุกวันทุกวันเด็กก็จะมีคลื่นสมองที่มีความถี่ต่ำลงโดยธรรมชาติก็จะอารมณ์ดีแจ่มใสร่าเริงสมาธิดีพร้อมให้ความร่วมมือไม่
ค่ะ
ค่ะ
โยเยโวกเวกโวยวาย
อย่างนี้หนูซื้อไปทำเองได้ไหมคะ
ซื้อไปทำเองได้ครับถ้ารู้วิธีทำอย่างเหมาะสม
ค่ะ
ก็ต้องมาเรียนใช่
อ่า
อ๋อ
ไหมมันก็ต้องมาเรียนอ่ะเหมือนเราบอกว่า
ค่ะ
เอาเข็มฉีดยาไปฉีดตัวเองได้ไหมได้ใช่ไหม
ต้องมาศึกษาก่อน
ก็ต้องไปศึกษา
อืม
อะไรแบบนี้นะอย่างคนเป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรอ่ามาต้องมาศึกษา
อืม
อืม
อะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วอย่างกรณีที่เคยได้ยินล่ะคะฟังเพลงโมซาร์ทก็สามารถทำให้คลื่นสมองมันสามารถสงบลงได้นี่จริงไหมคะ
ถูกต้องฮะจริงแต่บังเอิญว่าเพลงของโมซาร์ทเนี่ยคุณโมซาร์ทเนี่ยแกทำเพลงพวกนี้โดยบังเอิญแกไม่ได้ตั้งอกตั้งใจว่าจะให้คลื่นสมองต่ำ
อืม
บังเอิญเพลงที่แกทำมันไปสู่สภาวะคลื่นสมองต่ำได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เรามีเพลงกลุ่มที่ทำให้คลื่นสมองต่ำจริงๆที่วิจัยกันมาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะไปดูตามตามตามร้านซีดีได้
ค่ะ
อืม
นะฮะที่เรียกว่าเพลง New Age
อืม
เพลงบำบัดนะ Healing Music อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแนวเพลงบรรเลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ถูกต้องบรรเลงก็ต้องมีกลุ่มประมาณคล้ายๆประมาณนี้ด้วยที่แบบฟังเพลงแล้วคลื่นที่มันสงบอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะอย่างบางคนถามว่าเพลงเปียโนต้องต้องเต้งเต้งช่วยไหมเพลงเปียโนมันฟังแล้วมันต้องต้องเต้งเต้งมันทำให้หัวใจเนี่ยมีสภาวะการเต้นนิด
มีบีท อื
ค่ะ
หน่อยอาจจะช่วยไม่ได้เ
ม
อืม
พราะฉะนั้นต้องหาเพลงที่อยู่ในกลุ่มคลื่นสมองต่ำโดยตรง
อืม
แสดงว่าคลื่นเสียงนี่มีความสำคัญต่อสภาวะจิตใจอารมณ์ของเรามาก
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับมาเข้าวิธีการต่อครับอาจารย์
อืม
ครับ
หลังจากที่เราทำแบบนี้ประมาณกี่นาทีครับต่อหนึ่งครั้งถ้าเราจะไปบำบัดนะครับ
ต้องอย่างน้อยสิบห้านาที
สิบห้านาทีฟังอาจารย์หมุนแล้วก็เคาะแบบนั้น
อืม
และให้ข้อมูลกับจิตใต้สำนึกด้วย
ค่ะ
ให้ข้อมูลยังไงคะอาจารย์
ยังไงคะอาจารย์
ให้ข้อมูลนี่ไงครับสมมุติว่า อยากจะเป็นคนจิตใจมั่นคงสงบเยือกเย็นก็นับจากวันนี้เป็นต้นไป เรามีจิตใจมั่นคงมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน
อืม
ประกอบเป็นเข้าไปด้วยเพราะว่าฟังเป็นอันนี้สบายอย่างเดียวมันเหมือนมันเปิดเหมือนเราตู้เย็นไว้เฉยๆไม่ได้เอาอะไรใส่ลงไป
ค่ะ
นะจึงต้องเอาอะไรใส่ลงไปด้วยเอาข้อมูลที่ดีๆใส่ลงไป
อันนี้
อืม
อันนี้คือหลักการที่อาจารย์บอกว่าแก้ตั้งแต่จุดเบื้องต้นคือแก้ที่จิตใจของเราใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
เพราะถ้าเราบังคับที่ภาพภายนอก
อ่าอย่างบางคนบอกว่านี่คิดบวกนะแล้วจะดี
อืม
ถามหน่อยซิถ้าเมื่อคืนแชร์เปียก็ไม่ได้หวยก็เสียหัวก็ทิ้งเนี่ยมันจะคิดบวกยังไงเนี่ยมันต้องมาจากข้างในสิ
ค่ะ ค่ะ
มาจากข้างในว่าแบบ
อืม
หวยเปียไม่ได้ก็ช่างมันแชร์เสียก็ไม่เป็นไรผัวทิ้งก็เรื่องของมันหาเอาใหม่
อืม ค่ะ อืม
มันต้องมาจากข้างในจึงต้องเป็นสภาวะเชิงบวกคิด
อ๋อ
ค่ะ
บวกอย่างเดียวไม่พอครับ
ต้องป้อนข้อมูลบวกเข้าไปื
อ ม
ถูกต้องนะครับ
แล้วอย่างนี้มันแก้ได้ถาวรไหมคะอาจารย์
ถาวรถ้าเราทำอย่าง บ่อยๆซ้ำๆ
ค่ะ
อืมครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ถ้าสร้างได้ตัวเองได้อ่ะสร้างด้วยตัวเองได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องมือ
อืม
ถูกต้อง